สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach กันอีกแล้วนะจ๊ะ คลิปวันนี้นะคะพีชจะมาแต่งหน้าแล้วก็ลองเล่นเครื่องสำอางใหม่ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ จากนี่เลยจ้า SEPHORA นะคะ ก็ของใหม่เยอะแยะมากมายที่อยากลองที่คันไม้คันมืออยากเล่นมากๆนะคะแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะดูรีวิวของเขาเหมือนกัน พร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าลุควันนี้พี่จะแต่งออกมาเป็นยังไง แล้วของเล่นของใหม่จาก SEPHORA มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ เราจะมาลองสิ่งนี้ให้ชมกันนะ ตัวนี้คือ Mario Badescu Skincare นะคะจริงๆพี่เคยได้เซตแบบนี้มาแล้วเมื่อของปีที่แล้วเหมือนเขาจะจัดเซตแบบนี้ตลอดเลยทุกคน ถ้าใครที่ชอบสเปรย์ฉีดผิวนะคะ ที่มีส่วนผสมของต่างๆสิ่ง อันนี้มีทั้งที่เป็น Rose Water Green Tea Lavender แล้วก็ Orange Blossom นะคะ แล้วก็ส่วนผสมมากทั้งหมดทุกตัวเนี่ยจะมีส่วนผสมของ Aloe ก็คือว่านหางจระเข้นะคะ แต่ละอันก็จะเขาเรียกอะไรให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน มีทั้ง Clarify Repair Distress แล้วก็ Replenish นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้กันเลย นี่ขวดเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ไซส์นี้สามารถพกพาได้นะคะ ทุกคนอยู่ที่ ห้าสิบเก้ามิลลิลิตร เท่านั้นเอง ขอลองดม Lavender มาค่ะ มันใหม่ มันใหม่ อืม ผ่อนคลายมาก กลิ่นแบบ อีกนิดนึง สมมติถ้ามันมีกลิ่นเรื่องอโรมาอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งพี่ไม่ได้ฉีดแค่หน้านะ พี่จะฉีดแบบคอด้วยเลย แล้วมันจะรู้สึกแบบกลิ่นมันจะระเหยขึ้นมา โอ้สบาย ลาเวนเดอร์นะคะ ลาเวนเดอร์ อันนี้เลิศอยู่ชอบ สดชื่น นี่สดชื่นแล้วกลับมาแล้วพร้อมแต่งหน้าค่ะ เซตนี้นะคะ น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่อยากลองผลิตภัณฑ์ของ Tatcha นะคะ ตัวนี้รวม สี่ สิ่งที่เป็นของเด็ดของ Tatcha เป็นเซต Limited Edition แล้วก็เป็นไซส์จิ๋วนะคะ พกพาได้มีทั้ง Cleanser Water Cream แล้วก็ Lip Mask รวมถึงตัวที่เป็น Liquid Silk Canvas นะคะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ชมกันเลย สิ่งที่พี่ยังไม่เคยลองเลยนะคะ ก็คือตัว Kisu Lip Mask นะคะ เดี๋ยวเราจะมา lip mask กันก่อน มาสไปก่อนให้ปากแบบชุ่มฉ่ำอุ้ยน่ารักจังเลย มันมีความแบบ จึ๋ง บอกไม่ถูก อืม ลื่นๆ นุ่มๆอ๋อสบายปากมากเลยอะ กลิ่นก็แบบเบาๆนะคะ ไม่หนักเกินไป แล้ว dip เรียบร้อยนะคะ ทาเสร็จตัว Deep Clean อันนี้พี่เคยใช้แล้วที่เป็นไซส์ใหญ่ก็คือทำความสะอาดหน้าได้ดีมากๆ ส่วน Water Cream อันนี้ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวจะลองให้ชมกันในคลิปนี้เลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าเราต้องการความชุ่มชื้นนิดนึง ช่วงนี้คือ อากาศมันแห้งแหละ แล้วก็หน้าก็ต้องโบกเยอะขึ้นนะคะ อืม เป็นน้ำอะ feeling แบบ เหมือนตบน้ำตบอะไรอย่างนี้เลยทุกคนไม่หนักหน้าเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวผิวด้วยนี่เหมือนโดนขนตา โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะนางจะเหมือนเป็นแบบเนื้อครีมเนื้อเซรั่มแล้วก็ลงบนผิวได้เลย ตัวนี้จะเบลอรูขุมขนได้น้อยกว่าที่เป็นตลับนะ แต่ว่าก็จะให้ความเรียบเนียนกับผิวแล้วก็แต่งหน้าง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยผิวมันจะแบบนุ่มลื่นไปเลย มาถึงรองพื้นกันบ้างนะคะ รองพื้นตัวนี้เราจะใช้เป็น Fenty Beauty นะคะ ตัวนี้ไม่เคยลองให้เพื่อนๆชมกันเลยนะ แต่พีซื้อมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ซื้อมาเก็บไว้จนลืมว่ายังไม่เคยเปิดใช้เลย อันนี้คือ Fenty Beauty Pro Filter Hydrating Long Wear Foundations นะคะ พี่ใช้เบอร์ สองสองศูนย์ พี่รู้สึกว่าสีมันติดความพีชความอมส้มๆหน่อยนะคะ มันจะไม่ได้เหลืองแบบรองพื้นเอเชีย มันจะมีความแบบส้มๆนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวใช้ฟองน้ำนะคะในการลง นี่นะคะพี่ก็จะใช้ฟองน้ำลงไปเลย จะเห็นว่าสีเข้มกับผิวเรานิดนึงนะ แต่ก็น่าจะพอ ไปได้ ให้ผิวที่ดูแบบไม่ matte แล้วก็ไม่แฟลตจนเกินไปนะคะ มันจะมีความแบบดูชุ่มชื้นดูผิวๆอยู่นิดนึงอะ แต่สีก็จะเข้มกว่าหน้าหน่อยนะคะ การปกปิดแค่แบบเบาๆจนถึงปานกลางเท่านั้นเอง ไม่ได้ full coverage ใดๆเลย คอนซีลเลอร์ที่จะใช้เป็น สอง ตัวนี้ผสมกันนะคะ Hourglass Conceal อันนี้เคยทำรีวิวเดี่ยวๆเขาไปแล้วนะคะ ดีมากปังมากนะคะ ส่วน Tarte ตัวนี้คือ Shape Tape เนาะสี Fair Light Neutral นะคะ เดี๋ยวพี่จะลง Hourglass เรื่องนี้ก่อน งาน contour วันนี้นะคะ เราจะใช้คอนซีลเลอร์สีเข้มในการ contour ค่ะ นี่พี่ซื้อมาเพราะรู้สึกว่ามันปุ๊กปิ๊กอันเล็กน่ารักมาก ๆ เลยของ The Too Faced นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Born This Way Multi-Use Sculpting Concealer สี Butterscotch ค่ะ อันนี้เขาจะมีขายเป็นไซส์เล็ก ซึ่งปกติมันจะเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้เนาะ แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไซส์เล็ก ไม่กี่บาทประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท แล้วถ้าซื้อตอนที่มันเป็นพวกแบบลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันคุ้มมากๆนะคะ สีมันก็คือได้มากแม่ มันเป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลลาเต้ลาเต้นะคะ ลงมัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็จะแบบว่า ฝ่อนิด ฝ่อหน่อย Blush Cream วันนี้นะคะ เป็นของเล่นใหม่ที่เพิ่งค้นพบแล้วรู้สึกว่ามันดีมากสีมันน่ารักมากๆเลยนะคะ กับตัวที่ชื่อว่า NARS Liquid Blush นะคะ สี Torrid นั่นเอง อันนี้เขาบอกให้ shake well ด้วยนะคะโคนสีมันแบบจะมุจะมิมาก ตอนที่เราไปเชียงใหม่ก็คือฟาดอันนี้ทุกวัน อ้าว หลุดลูกแม่ ฟาดอันนี้ทุกวันเลยนะคะ ฝา นี่ พี่ก็จะแตะบนแก้มเลยนะคะ แตะแบบนี้ก่อน น่ารักมาก สีมันแบบให้ความระเรื่อนะคะ สวยงามเวอร์ เนื้อบางแต่ pigment สีแน่น แล้วก็เกลี่ยง่ายเกลี่ยไวเกลี่ยไปเกลี่ยได้นะคะ สวยนี่ชอบ แล้วก็ตตรงนี้นิดนึงอ่ะตรงนี้นิดนึง แป้งฝุ่นวันนี้นะคะ เราจะเน้นงานผิวงานแบบเออ ไม่ได้ดูแป้งจนเกินไป ตัวนี้คือ Hourglass Veil Translucent Setting Powder นะคะ ข้อเสียก็คือไม่มีพัฟมาให้และฟุ้งกระจายง่ายมาก พี่จะเบรกใต้ตาก่อนเลย คิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปัดคิ้วกันก่อนด้วยตัว แม็ก Eyebrows Big Boost นะคะ ตัวนี้เลยทำให้คิ้วของเราแบบฟูฟูฟุ้งฟุ้งขึ้นมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเขียนทับไปอีกรอบสีที่พี่ใช้คือสี Brunette นะคะ หงุดหงิดใจจังเลย แล้วก็จะใช้สิ่งนี้นะคะ Anastasia Beverly Hills สี Soft Brown นั่นเองค่ะ และนี่คือ palette ที่เรากรีดร้องที่สุดค่ะทุกคน นี่เลย Huda Beauty Naughty Palette นะคะ เห็นหลายคนรีวิวก็ขันไม้ขันมือนะคะ พอได้มาปุ๊บอยากจะปาดมากทุกคน แต่ว่ารอมาปาดให้ชมกันในกล้องนะคะ นี่หน้าตาของเขาสวยเนาะ อะไรก็ไม่รู้เอะอะไปหมดเลย นี่ให้ดูสิ่งนี้นะคะ เป็นแบบ เนื้อใหม่ texture ใหม่ การการฝังอายแชโดว์รูปแบบใหม่อ่ะ พี่ขอแบบบี้เข้าไปหน่อยนะอื้อ เขาบอกว่าพอเราบี้น้องเนี่ย นางก็จะเป็นแบบ feeling แบบเขาเรียกอะไรนะคะ glossy glossy แบบนี้ ส่วนสีอื่นนั้นก็คือทำได้ดีตามสไตล์คุณป้าฮูด้านะคะ อือหือ แน่นไม่มีใครเกินค่ะ สวยมากแน่นมาก แล้วลองสี matte ดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห matte นี่คือ swipe สอง swipe ก็คือสวยปังมากคนสีนั่นมาก วันนี้เราจะไม่แต่งหน้าให้มันดุหรือว่าเข้มจนเกินไปนะคะ พี่อยากให้มันยังคงแบบ สวยๆ วาวๆ ฉ่ำๆอะ ลอง สีแรกนะคะ พี่จะใช้ Hypnotic ตรงนี้เลย สีน้ำตาลกลางๆ nude nude ลงแบบ ทั่วเปลือกโหแค่นี้ก็ก็แน่นแล้วอะลงแค่ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ ลิ้นรั่วไปหมดแล้ว อ่านไม่ออกอะอะไรอะ Browse Bruce Browse House A House ยากจุง อยากเก่งภาษาอังกฤษจังเลยอะเราก็ลงขอบตานะคะ คัดเบ้าขึ้นไปเบาๆแบบนี้เลย สวยมาก สวยมาก ดังนั้นนะคะ พีชจะใช้ Irresistible นะคะ สีนี้ แล้วก็ ฟาดน้องจึ้ง สวยอะ กลางเปลือกตาเลย อุ๊ยจริงๆ สีนี้สีเดียวก็คือสวยมากเลยนะเนี่ย อยู่มาก อยู่มากแม่ แล้วก็จะใช้สีนี้นะคะ สีทองทองตรงนี้เลย ลงช่วงหัวตา ชื่อว่า Tantric Tantric หรือสักอย่าง โอ้โห ไม่ได้ expect ว่าจะทองขนาดนี้นะ ทองมาก ทองแบบ ปิด ปิดตรงตัวพระก็คือ พุ่ง ชนะ ลองคุณลองสี slippery นะคะ ตรงนี้ สีนี้เลยอ่า พี่ว่ามันเป็นความแบบ เหลือบๆ วาวๆ ทำให้ทุกอย่างมันดูแบบ ฉ่ำขึ้นอะไรขึ้น glitter ทับไป ถ้าเราลง glitter ทับไปก็คือนางจะพุ่งขึ้น พุ่งทะยานมาก แล้วก็จะใช้สี rough นะคะ ลงขอบตาล่าง โอเค อ๋อแบบแบบได้ละ พี่จะใช้สี Naughty ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีแบบน้ำตาลบวกกับม่วงม่วงนิดๆ แล้วก็ลงเป็น liner โอ้ว้าว มาสคาร่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ Anastasia Beverly Hills Lash Black Volumizing Mascara นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าใหญ่ สวยมาก สวยมากเลย packaging หรูหรามาเฮานะคะ ดูดีมากๆจริง ปัดกันเลยแล้วกัน เราจะไม่ให้ค่า packaging เกินคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะสวยแค่ไหน ถ้าคุณภาพมันแบบดีไม่ดียังไง เราก็ต้องพูดตามตรงเนาะค่ะ ต่อให้ packaging สวยแต่ฉันใช้ไม่ได้ก็คือเรื่องอีกเรื่องนึง ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไว้ใจมาสคาร่าฝรั่งเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนมากมันจะหนักจนขนตามันแบบตกนะ พีทอะเป็นคนที่ขนตาแทบจะไม่ตกเลย แบบเด้งได้ทั้งวันนะคะ แต่ว่าถ้าอันไหนตกแสดงว่ามันแบบ ไม่มีไม่ไม่สู้จริงๆ เฉยๆมาก Essence ร้อยกว่าบาทก็ดี พอๆกันดีกว่าด้วยนะคะ พี่ว่าพี่เฉยๆอ่ะ อืม สักสองชั้นแล้วกัน แต่ปัดแล้วก็ปัดไปนะคะ ไม่ซีเรียส วันนี้เราไม่ได้ทำอะไรจริงจังมากอยู่แล้ว แต่งสวยๆ ถ่ายรูปเล่น ตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ อืม อายแชโดว์คือดีมากนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีแบบ Naked Cherry อยู่แล้ว หรือว่ามี อะไรอ่ะ เออพี่ว่าสีประมาณนี้เรามีคล้ายๆกันใกล้ๆกันในกลุ่มอยู่แล้วนะคะ Naked Cherry อย่างแรกพี่รู้สึกว่ามันแต่งได้ประมาณนี้เลย อืม สวยอะแต่สวยสีมันเยอะดี คุ้มดีนะคะสำหรับ Eyeshadow Naughty Palette อันนี้นะคะ สวยงามมากเลย ส่วนมาสคาร่า พูดแล้วพูดอีกว่าเฉยๆนะคะ ไม่ได้แบบว้าวหรือว่า ต้องมีไม่ได้ไม่ไหวอะไรเงี้ย คือ ธรรมดามาก สำหรับเจ้ธรรมดามาก Blush on กันดีกว่านะคะ เอ้า ผิดด้าน Blush on อันนี้นะคะ จาก Tarte ค่ะ นางจะมาเป็นเซตนะคะ มีทั้งหมด สาม เซตในนี้ Nine New Shade Blush Authorities เย่เย่เย่ อันนี้พีทเปิดลองเล่นไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันดีมากทุกคน หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ มาประมาณนี้นะคะ แล้วเขาจะสวายออกอย่างนี้ นี่เลย น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะหาอันที่มันมี bronzer นะ เพราะว่าพีทจะปัด เพิ่มนิดนึง สวยเนาะสวยเนาะ ตรานเดี๋ยวเราจะใช้สี อมชมอันนี้นะคะสีชมพูนี้ดีกว่า รู้สึกว่าแบบมันใกล้เคียงกับสีตามากๆ แล้วก็มี อันนี้เป็นคล้ายๆกับ bronzer มีความ sheen ของสีทองเล็กๆ เดี๋ยวไฮไลท์เราจะปัด Becca นะคะ Becca รออยู่ในกลุ่ม เอ่อ Tarte อะนางก็จะมาเป็น palette ใหญ่ๆ ใช่ไหมในช่วง holiday พี่ก็จะชอบซื้อสะสมนะคะ แต่นี่พอรู้สึกว่าเป็นแบบนี้มันดูพกง่าย แต่ก็ต้องเลือกพกอีกไง บางทีเราก็ฉันต้องพกสามอันเลยเหรอ ก็ไม่ เราสามารถเลือกพกได้นะคะ ว่าจะอะไรยังไง ทั้งหมดเป็นแบบนี้เลย คุ้มมาก พี่ว่าคุ้มนะ บางวันเราอยากแบบแต่งโทนส้มก็จะไปอันนี้ใช่ไหมแต่งโทนชมพูแล้วก็จะพกอันนี้ หรือขี้เกียจขี้เกียจก็พกแค่อันนี้อันเดียวนะคะ เราจะลง bronzer สวย ไฮไลท์นะคะทาดา เราจะใช้ตัว Prismatica ของ Becca นะคะ X Barbie แกะยังไงวะ ยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะแม่ นี่เปิดออกมาชึบ เปิดอย่างนี้นะคะ ชาดาสวยมาก สียากมากปุระยากมาก พี่จะใช้สีนี้แล้วกันนะคะ วันนี้เราลุกไม่ได้แฟนซีมากไง ถ้าเราปัดแบบ ถ้าเราปัดแฟนซีมากก็จะไม่รอดเด้อ ลาลาลาลิปนะคะ ลิปวันนี้เรามีทั้งหมด สาม สิ่งจาก สาม แบรนด์นะคะ อย่างแรกเป็นของ Anastasia Beverly Hills ค่ะ ตัวนี้พิดลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันมันน่าสนใจมาก มันเป็นเหมือน tint อะทุกคน tint เกาหลงเกาหลีแหละ แต่เขาจะเรียกว่า lip stain นะคะ นางก็จะมีความฉ่ำอย่างเงี้ย อ๋อน่ารัก เป็น tint แบบสายฝอนะคะ ตัวนี้ชื่อสีว่า Rosewood ก็จะมีความแบบติดกุหลาบกุหลาบนิดๆ เราลงไปก่อนให้ปากมันดูแบบมีความระเรื่อจากภายใน และเดี๋ยวพี่จะใช้สีนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะใช้สิ่งนี้นะคะทุกคนจาก SEPHORA Y Wishes นั่นเอง ตัวนี้เป็น Collection Limited ของปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็คือตัว Y Wishes มีน้อง Leopard นะคะ แล้วก็ทั้งหมดห้าเอ้ยหกเฉดสี สีที่พี่ชอบที่สุดคือสีนี้ เดี๋ยวเราจะมาท้าให้ชมกันเลย มีการแบบแอบสวอชกันไปแล้ว สีนี้คนดูก็คืออื้ออึงมากนะ สวยมาก ตุ้มด้วยสีชมพูนิดนึงนะคะ ไม่ได้ใช้เยอะ แตะๆอย่างนี้ แล้วก็ แตะให้มันแบบมีความนูดขึ้นมาอีกนิดนึง ปิดจ็อบด้วยนี่เลย คอลเลกชันเดียวกับ Becca ตัวที่เป็นไฮไลท์เมื่อกี้นะคะ Prismatica Becca X Barbie ตัวนี้เป็น Lip Gloss Kit นะคะ มี Sparkle Foil แล้วก็จะใช้สีชมพูอันนี้นะคะ น่ารักมากเลย มันมีความ อุ๊ย มีความ อุ๊ย หล่น ฉ่ำมากเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคที่ลองใช้เครื่องสำอางใหม่จาก SEPHORA นะคะทุกคน และอันนี้เป็นกระเป๋าที่มาในช่วง Holiday แบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครไปช็อปที่ SEPHORA อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะลุ้นรับสิ่งกระเป๋าสิ่งนี้ได้ วิธีการก็คือนี่พี่จะอ่านให้ฟังเพราะมันแบบรายละเอียดเยอะมาก เขาบอกว่าซื้อสินค้าใดๆใน SEPHORA ครบ สองพันห้าร้อย บาท ก็รับไปเลยกระเป๋าผ้าสุดน่ารักฟรีนะคะหนึ่งใบทางร้านทางหน้าร้านแล้วก็ที่ออนไลน์เลยหรือว่าช็อปถ้าช็อปในออนไลน์เนี่ยก็ให้ใส่โค้ด Holiday ยี่สิบ เริ่มใช้โค้ดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ หรือว่าไปที่เอ่ SEPHORA ทุกสาขาที่เพื่อนๆมีเนี่ย แล้วก็โชว์หรือแคปโพสต์จากอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็คืออาจจะเป็นจากพีก็ได้ เริ่มวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ แคปโค้ดนี้ไปบอกเขาหน้าร้านว่าแบบเออนี่เขาบอกว่ามินิอันนี้นี่ลองถามดูนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นโค้ดนี้จะใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ อันนี้ไม่ร่วมกับโปรโมชั่นที่เป็นเอ่อ Black Friday หรือใดๆก็ตามแต่พี่ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ อาจจะแบบ ถ้าตัดทันก็อาจจะก่อน แต่ว่าถ้าไม่ทันก็อาจจะหลัง Black Friday นิดนึง ก็เป็นว่าใครที่อยากได้กระเป๋าน่ารักน่ารักสุด cute อย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปช็อปกันใน SEPHORA นะคะ วันนี้พีก็ขอตัวลาทุกคนไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย